อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็จะเป็น MRT ของสวนจตุจักรเนาะจ้าทุกคน นี่เนาะ ที่เฮาเห็นอยู่เนาะ ก็ยังคึกคักอยู่เนาะจ้า เพราะว่าประมาณ 2 ทุ่มกว่าเนาะ คนก็ยังแบบเดินทางอยู่เนาะ ความสวยงามของสถานี BTS หมอชิต กราบทักทายสบายดี FC ทุกท่านเนาะจ้า บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศเนาะจ้า มื้อนี้น้องดาก็สิพาท่านผู้ชมมาชมสถานีหมอชิตเนาะ อยู่ใกล้ๆบ้านน้องดาเองเนาะ แต่ว่าน้องดาเคยผ่านไปผ่านมาเนาะ แต่บ่เคยรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ แต่มื้อนี้น้องดาสิมารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่ง หรือว่าพามาชมรายละเอียดเนาะ บรรยากาศกะตอนยามกลางคืนเนาะ น้องดามักแสงไฟเนาะจ้าทุกคน ก็เลยพามารีวิวยามกลางคืนเนาะ สวยงาม ตามน้องดาไปเลยเนาะจ้าเนาะ ไปกันเลยจ้า สวย สวย นี่เนาะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ใจดีใจดี <laughs> เดี๋ยวเราจะพาเดิน ใช่ ใช่ สวย เหมือนอุโมงค์ทองเลย เขาเปิดไฟตอนกลางคืน <laughs> มาต่อเนาะ คล้ายๆคือเฮาพาท่านผู้ชมเข้าอุโมงค์เนาะ จ้าทุกคน เดี๋ยวน้องดาพาท่านผู้ชมเดินสกายวอล์ก นี่เป็นแยกที่ 2 ที่ 3 นี่ที่เราจะเดินเนาะ ก็คือสกายวอล์กที่แบบยาวมาก ทาง สกายวอล์กนี่คือแบบเหมือนขึ้นภูเขาเลยเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็จะเว้าภาษาลาวแล้วก็ภาษาไทยผสมกัน <laughs> นี่คือสวยงามเนาะ ไผมาก็ต้องเซลฟี่เนาะจ้ะเนาะ สกายวอล์กนี่แบบงามที่สุดที่เคยเห็นมาก็ว่าได้เนาะ สีสันสวยงามเนาะ แล้วก็เพิ่นเฮ็ดใหม่ก็แม่นเนาะ เส้นเพิ่นยังบ่ทันละจางเนาะ โอ้ น้องดาพามาຊົມຄວາມສວຍງາມເນາະ. ວ້າວ. ອັນນີ້ຄືຄວາມສວຍງາມສະຖານີໝໍຊິດເນາະ ທີ່ນ້ອງດາຜ່ານໄປຜ່ານມາ ແຕ່ນ້ອງດາກໍບໍ່ເຄີຍໄດ້ມາຣີວິວແບບຈິງຈັງຈັກເທື່ອເນາະ. ມື້ນີ້ນ້ອງດາຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມມາຣີວິວຊັດໆເນາະ. ເພິ່ນເປົ່າໂລເວແລ້ວລົດຊິອອກແລ້ວແມ່ນບໍ່ທຸກຄົນ? ຄັນໃດຊິໄປກ່ອນ? ຄັນນີ້ໄປກ່ອນແລ້ວ. ສວຍງາມເນາະ ຢູ່ໃກ້ໆເນາະ. ດຽວນ້ອງດາພາມາຊົມຂ້າງລ່າງເນາະ ອີກຊັ້ນໜຶ່ງເນາະຈ້າທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ເຮົາຍ່າງລົງເນາະ ຍ່າງລົງບັນໄດເອົາເນາະ ເພື່ອຄວາມສວຍງາມຂອງວິວເນາະ. ບັນຍາກາດຍາມຄ່ຳຄືນຂອງໝໍຊິດເກົ່າເນາະຈ້າ. ດຽວເຮົາຊິໄປຂຶ້ນບັດເພິ່ນເນາະ. ອ້າວ ອໍ ເຮົາອອກມາທາງນີ້ ເຮົາງົງເນາະ ອີກຊັ້ນຂອງເພິ່ນ. ຫຼາຍຊອກຫຼາຍແສກຢູ່ເນາະ ຍ່າງໄປຍ່າງມາກໍງົງ. ພາໄປຊົມບັນຍາກາດຢູ່ຝັ່ງນີ້ດູວ່າເປັນແບບໃດແດ່ເນາະ.
อันนี้ก็จะเป็นฝั่งสวนเนาะ สวนจตุจักรเนาะ หรือว่าหน้าสวนก็ว่าได้เนาะทุกคน บรรยากาศล่าสุดเนาะจ้า ป้ายรถเมล์ก็ยังมีคนรอหลายคือเก่าเนาะ เพราะว่าตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่มเนาะ 2 ทุ่ม 3 นาที แล้วเฮาเก็บบัตรกัน BTS ของหมอชิตก็กว้างขวางเนาะ สะอาดเนาะ น้องดาหั้นมาหลายเทื่ออยู่เนาะทุกคน มาก็แบบว่าผ่านๆ เนาะ บ่ได้ว่ามาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งแบบเห็นชัดๆ แบบนี้เนาะ ผ่านไปผ่านมารีวิวเล็กน้อยเนาะ แต่มื้อนี้ตั้งใจมารีวิวสถานีนี้โดยเฉพาะเลยเนาะ ถนนโล่งเลยเนาะ 2 ทุ่มกว่าถนนโล่งเลย รถบ่ติดพอดี ตอนน้องดามาประมาณ 6 โมง ก็รถติดแฮงเนาะ วันนี้แบบโล่งเลยจ้า สะดวก อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จะเป็นทางไป เอ้ย ขาเข้ามาเนาะ แต่ว่าโซนในทางนี้จะไปสะพานควายเนาะ แล้วรถเพิ่นแล่นกลับมาเนาะ แล้วเว้าผิดเว้าถูกเนาะ หน้าสวนเลยเนาะทุกคนนะจ๊ะ นี่เนาะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็จะเป็น MRT ของสวนจตุจักรเนาะจ้ะทุกคน นี่เนาะ ที่เฮาเห็นอยู่เนาะ ก็ยังคึกคักอยู่เนาะจ้า เพราะว่าประมาณ 2 ทุ่มกว่าเนาะ คนก็ยังแบบเดินทางอยู่เนาะ นี่น้องดาก็เดินบนสกายวอล์กเนาะ ของ BTS หมอชิตเนาะจ้ะทุกคนเนาะ คนก็ยังสัญจรไปมาอยู่เนาะ จะมีอ้ายวินเพิ่นหลายอยู่เนาะ ไป เราจะพาไปชมสกายวอล์กจุดเด่นของสวนจตุจักรเนาะ ไผมาก็ต้องเซลฟี่เนาะ อยู่นี่ อยู่ที่สกายวอล์กเนาะ วันนี้ก็จะมีหลายแยกเลยเนาะ สามแยกเลย สี่แยกก็ว่าได้ ความสวยงามของสถานี BTS หมอชิต เอาละเนาะจ้าทุกคน มื้อนี้น้องดาพามาชมบรรยากาศใกล้ๆเนาะจ้าเนาะ ก็คือเป็นสถานีหมอชิตเนาะ พาท่านผู้ชมมาชมรายละเอียดเนาะ ปกติน้องดาก็ถ่ายอยู่เนาะเล็กน้อย แบบว่าผ่านไปผ่านมาเนาะ น้องดาบ่ได้พาท่านผู้ชมมาชมแบบรายละเอียดแบบนี้จักเทื่อเนาะ มื้อนี้น้องดาก็เลยมารีวิวเนาะ ถือโอกาสมารีวิวให้เบิ่งเนาะ สถานี BTS ก็ว่าได้เนาะ น้องดาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องดาด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าทุกคน มื้อนี้น้องดาขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า สบายดีและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย